ในปัจจุบันนะครับ การทำธุรกิจร้านถ่ายเอกสารยังน่าทำน่าลงทุนอยู่ไหมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือว่าในเป็นในชนบทนะครับ ก็ส่วนใหญ่ทำเลเป็นอันดับแรกที่จะต้องคำนึงถึงทำเลนี้นะครับ ก็เราก็จะคิดว่าเป็นส่วนราชการ เป็นโรงเรียนหรือว่าเป็นมหาวิทยาลัยนะครับ ก็อันนี้เป็นหลักๆที่คนยึดกันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ได้เช่าเราอยู่บ้านแล้วมันอยู่ในเมืองชุมชนก็โอเคนะครับ ก็พอได้ แต่ว่าถ้าเราต้องไปเช่าร้านที่จะเปิดร้านถ่ายเอกสารนะ เราต้องดูก่อนเลย เพราะว่า ที่ส่วนราชการหรือว่าส่วนราชการหรือว่าโรงเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาจะมีเครื่องถ่ายเอกสารแบบเช่า หรือบางที่ก็แบบซื้อนะครับอยู่แล้ว ถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะเขาก็จะไม่ออกมาข้างนอกนะครับ เขาก็ใช้บริการในของเขานะครับ แต่ละส่วนอย่างมหาลัยก็แต่ละคณะก็จะมีเครื่องนะครับ เครื่องถ่ายเอกสารของตัวเองนะครับ อันนี้ก็ต้องลองพิจารณาดู ถ้า ถ้า เครื่องขาวดำถ้าเราซื้อเครื่องขาวดำมา มันจะมีเครื่องรุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่ เครื่องรุ่นเล็กก็อาจจะสักสามสิบแผ่นต่อนาทีนะครับ ประมาณสามสิบแผ่นต่อนาที เครื่องรุ่นกลางๆก็ห้าสิบแผ่นหกสิบแผ่นต่อนาที เครื่องรุ่นใหญ่ๆก็อาจจะเกือบร้อยแผ่นต่อนาทีหรือร้อยแผ่นต่อนาทีนะครับ ก็ก็มีนะครับ เป็นเครื่อง production ก็เป็นเครื่องใหญ่ซึ่งสามารถทำได้หลายอย่างนะครับ ก็อันนี้หลายรุ่นหลายยี่ห้อให้เลือกนะครับ มีทั้งสีและขาวดำแล้วพูดถึงเครื่องขาวดำก่อนนะครับ เครื่องขาวดำเนี่ยก่อนอื่นเปิดร้านถ่ายเอกสารต้องมีเครื่องขาวดำหลักหมื่นจะเป็นพวกเครื่องมือสองนะครับ หลักหมื่นหลักแสนต้นๆอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นเครื่องมือสองนะครับ แล้วแต่สภาพนะครับ ก็ส่วนหลักล้านก็มีนะครับ หลักแสนหลักแสนหลักหลายแสนก็จะเป็นเครื่องมือหนึ่งก็มีนะครับ ส่วนหลักล้านก็จะเป็นเครื่องใหญ่เลยเครื่อง production อะไรอย่างนี้ ก็ถ้าเราเลือกส่วนใหญ่จะดูให้ให้ดูที่บริการหลังการขายนะ เพราะว่าเราซื้อมาแล้วเราดูแลไม่เป็นเราไม่ได้เป็นช่างนะครับ ส่วนใหญ่ช่างก็จะไปจับเครื่องนู้นเครื่องนี้แล้วก็มาขายหรือว่าบริษัทเนี่ยไปรับจากโกดังนู้นนี้นั้น ก็เอามาทำแล้วก็มาปล่อยขายให้เช่าอะไรพวกนี้นะครับ service ต้องอยู่ใกล้ๆนะจะดีมากนะครับ แล้วก็ค่าบริการค่า เออเหมือนเครื่องเวลาเรามีสมมติเรามีเครื่องเครื่องเดียวนะ ถ้าเกิดว่าเครื่องมีปัญหาเนี่ยเราทำไม่ได้ แล้วกว่า คนที่จะมาซ่อมให้เราอะอยู่ไกลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องค่อนข้างลำบาก ต่อให้เราจะวิดีโอคอลดูกันนะครับ แต่ว่าพอทำจริงอะเริ่มต้นแรกๆเลยนะจะงงมากจะไม่เข้าใจนะครับ ไม่กล้าแตะนู่นแตะนี่กลัวพังเหมือนกันนะ แต่ว่าพอทำไปชำนาญแล้วทำได้นะครับ ก็พอทำได้ดูแลตัวเองได้นะครับ เครื่องเปิดร้านต้องมีเครื่องก็คือเครื่องรุ่นเล็ก และรุ่นกลางอย่างน้อยนะครับหนึ่ง สองเครื่องเอาไว้ที่ร้านเผื่อฉุกเฉินหรือว่างานน้อยๆก็ไม่ต้องเปิดเครื่องใหญ่นะครับ แต่ว่าเครื่องพวกนี้เป็นเครื่องที่เราต้องอาศัยมันนะปัญหาจุกจิกก็เยอะนะครับ เราก็ต้องมาดูกันว่ามันคุ้มไหมที่เราจะลงทุนเครื่องนะครับ แต่ถ้าเป็นเครื่องสีไม่ว่าจะเป็น Xerox Canon หรือว่ายี่ห้ออื่น เครื่องสีนี้จะทำกำไรให้มากกว่านะครับ แต่ว่าความสิ้นเปลืองมันก็ก็มีมากกว่านะครับ เพราะว่าอย่างขาวดำก็มีหมึกแค่สีขาวดำสีดำนะครับหมึกเดียวนะครับหมึกผง แต่ว่าถ้าเป็นเครื่องสีมันก็จะต้องเป็น สี่สี ซี เอ็ม วาย เค นะครับ ก็มีสีอะไรสีเหลือง สีดำสีน้ำเงิน สีแดงนะครับ ต้องผสมกัน อันนี้ก็ การลงทุนก็ค่อนข้างแพงกว่าแล้วตัวหมึกก็จะแพงกว่าด้วยนะครับ ก็ถ้าเราเป็นเครื่องสีอะอย่างเราปริ้น เอ สาม A เอ สี่ เอ สาม ก็ตามนะ ก็ราคามันจะสูงกว่าขาวดำอยู่แล้วขาวดำก็ ส่วนใหญ่ก็ตัดราคากันจะเรียกว่าตัดราคาไหมก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ว่า ซื้อมาถูกบางบางร้านทำราคาต่ำได้เพราะว่าเป็นช่างนะครับ ซ่อมเองได้ซื้ออะไรเองได้ ก็ไม่จำเป็นที่ต้องจ้างช่างเขาก็ตั้งราคาต่ำสุด เพื่อจะเรียกลูกค้ามามาร้านตัวเอง ก็แปลกว่าร้านถ่ายเอกสารนะ ยิ่งนานราคายิ่งถูกนะครับ ทุกอย่างขึ้นราคาหมดข้าวของเครื่องใช้ทุกอย่างขึ้นราคาอัพราคาหมด แต่เวลาผ่านไปทั้งๆที่ทุกอย่างมันแพงหมดแต่ว่าร้านถ่ายเอกสารนะแข่งกันลดราคาเพื่อที่จะเอาลูกค้ามา อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องคิดอีกเรื่องหนึ่งนะครับ อันนี้ ร้านถ่ายเอกสารถ้าถ้าใครจะเปิดยุคนี้ก็ลองพิจารณาดู